เลือกกองไพ่นะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะครับ คนคนนี้นะครับค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะคิดถึงคุณในแง่ของความรักและความสุขมากๆนะครับผมแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ้าเสน่ห์มากพอสมควรแล้วเขาไม่สามารถที่จะให้ความสำคัญให้ให้ความชัดเจนกับใครได้ครับผมถึงคุณจะเป็นคนที่เขารักคนที่เขาให้ความสำคัญก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับใครในตอนนี้นะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะครับโอ้คุณคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขามากๆเป็นเป็นข่าวดีที่เขารอคอยนะครับผมเป็นคนที่เขาให้ความรู้สึกทั้งรัก แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิต หรือว่าอยากที่จะวางอนาคตไปร่วมกันนะครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะครับผมคนคนนี้นะค่อนข้างที่จะอยากที่จะเก็บคุณไว้นานๆนะครับผมว่าตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะค่อนข้างจะเจอปัญหาชีวิตเยอะมากพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเขาจะให้ความสัมพันธ์กับคุณนะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากที่จะคบกับคุณไปแบบยาวๆมากกว่านะครับผมอ่ะจบการทำนายเพียงเท่านี้นะครับใครชอบ